คุณยายพยอมศรีนวัฒน์ได้รับการยกย่องให้เป็นศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ ศิลปะงานผ้า พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งท่านได้ถวายงานทอพระภูษาพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์มาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง โดยทอผ้าไหมยกดอกลายโบราณอาทิลายเทพนมลายพุ่มข้าวบินลายดอกจันก้านแย่งที่มีความวิจิตรและมีชีวิตชีวาอันเป็นเอกลักษณ์ โดยคุณยายพยอมศรีนวัฒน์ได้เริ่มต้นฝึกงานทอผ้าจากคุณแม่และคุณป้าตั้งแต่อายุ แปด ขวบ โดยในยุคสมัยนั้นการย้อมผ้าต้องใช้วัสดุจากธรรมชาติอาทิครั่งและเปลือกไม้ ซึ่งการทำงานผ้าจะต้องใช้ความละเอียดและใจรักเป็นอย่างมาก และมีการพัฒนาสร้างสรรค์การทอผ้ายกดอกลายโบราณที่มีความละเอียดซับซ้อนและต้องใช้เวลาในการทอเป็นอย่างมาก คุณยายพยอมเป็นผู้ที่ไม่อยู่นิ่งกับที่ มีความคิดก้าวหน้าและสร้างสรรค์อยู่เสมอและได้รับการรู้จักและยอมรับในความสามารถจากวงการหัตถศิลป์และผู้ที่สนใจศิลปะงานผ้า นอกจากการสร้างสรรค์งานผ้าแล้วคุณยายพยอมยังเป็นผู้อนุรักษ์งานผ้าโบราณของไทยไว้ด้วย โดยได้มีการรวบรวมลวดลายผ้าที่เก่าแก่ดั้งเดิมและนำมาประยุกต์เป็นผืนเดียวกันและได้ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้ที่สนใจ ผลงานดีเด่นของคุณยายพยอมคือการทอผ้ายกดอกด้วยดิ้นเงินและดิ้นทองและได้เริ่มประยุกต์ลวดลายต่างๆของผ้าขิดและผ้าลายโบราณของอีสาน นิทรรศการสืบสานมรดกผ้ายกเมืองร้อยเอ็ดได้รวบรวมผ้ายกดอกลายโบราณจากบรมครูผู้เป็นต้นแบบของการทอผ้ายกดอกลายโบราณซึ่งก็คือคุณยายพยอมศรีนวัฒน์ศิลปินแห่งชาติสาขาทัศนศิลป์ศิลปะการทอผ้าและส่งต่อการทอผ้ามายังคุณยายประมวลสาครศรีหรือคุณยายมวลและคุณยายสุมิตราทองไพหรือคุณยายดำโดยมีผ้ายกดอกลายโบราณจากฝีมือการทอของบรมครูทั้งสามท่านที่นำมาจัดแสดงในนิทรรศการจำนวนสิบผืน การจัดงานในครั้งนี้สมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมหญิงจังหวัดร้อยเอ็ดโดยนางดนิตาสมจิตนายกสมาคมส่งเสริมวัฒนธรรมหญิงจังหวัดร้อยเอ็ดได้ร่วมกับชมรมแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดร้อยเอ็ดสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดร้อยเอ็ดสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด โดยได้รับความอนุเคราะห์สถานที่ในการจัดนิทรรศการบริเวณหอโหวตร้อยเอ็ดชั้นสองจากเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด ได้จัดแสดงนิทรรศการสืบสานมรดกผ้ายกเมืองร้อยเอ็ดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์ผ้ายกเมืองร้อยเอ็ดที่มีประวัติความเป็นมายาวนานมีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ให้สาธารณชนได้รับทราบ รวมถึงการกระตุ้นให้เกิดการสืบสานรักษาต่อยอดให้คนรุ่นหลังได้เห็นความสำคัญและเข้ามาเรียนรู้อนุรักษ์ให้คงอยู่สืบไป